สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับน้อง Ferni และก็โรญ่าอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะโรญ่ามี topic เกี่ยวกับคราบน้ำตาของแมวนะคะ ซึ่งย่าจะเล่าจากประสบการณ์จริง จริงๆแล้วอ่ะย่าพาน้องไปหาคุณหมอเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วคุณหมอก็ได้อธิบายเกี่ยวกับคราบน้ำตาของแมวนะคะให้ฟัง ย่าจึงอยากจะเอาประสบการณ์นั้นน่ะมาเล่าต่อให้เพื่อนๆฟังค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยย่าก็จะต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเรื่องที่จะเล่าให้ฟังก็คือมันเป็นประสบการณ์ที่ย่าได้คุยกับคุณหมอนะคะ ตอนที่พาน้องไปปรึกษาเรื่องคราบน้ำตา ซึ่งคุณหมอก็ได้อธิบายว่าจริงๆแล้วอ่ะแมวที่มีลักษณะหน้าสั้นจะมีปัญหาเรื่องคราบน้ำตาเอ่อล้นแบบนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ เนื่องจากโครงสร้างของน้องแมวนะคะ ก็คือหน้าของเขาเนี่ยจะมีลักษณะสั้นเนาะ แล้วจะทำให้มีการตีบของท่อน้ำตา พอท่อน้ำตาตีบเนี่ยมันจะทำให้น้ำตาไม่สามารถลงสู่ท่อน้ำตาได้ ก็เลยต้องเอ่อล้นไหลออกมาตามขอบตา ทำให้มีเหมือนมีน้ำตาไหลออกมาตลอดเวลานะคะ ตาน้องก็จะดูแฉะๆ แล้วก็จะมีคราบน้ำตาเกาะติด เวลาที่น้ำตาไหลออกมาเยอะๆสะสมนะคะ หากท่อน้ำตายังมีรูเปิดอยู่ เราสามารถที่จะให้คุณหมอล้างท่อน้ำตา น้ำตาก็จะไหลลดลงนะคะ หากมีน้ำตาไหลเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าตาอักเสบ เนื่องจากมีเชื้อโรคที่สะสมอยู่รอบๆดวงตา สำหรับน้อง Ferni เนี่ยก็คือน้ำตาเขาจะไหลมีคราบไม่เหมือนไม่เท่ากันนะคะ ข้างซ้ายข้างขวา ก็คือที่ได้ปรึกษาคุณหมอนะคะ จะสังเกตดูว่าตาข้างขวาจะมีคราบน้ำตาน้อย ส่วนข้างซ้ายจะมีคราบน้ำตาเยอะนะคะ คุณหมอบอกว่าตาของน้องข้างขวาเนี่ยคือมันยังมีรูท่อน้ำตาเปิดอยู่ เราก็เลยสามารถล้างท่อน้ำตาได้ ส่วนข้างซ้ายนะคะ คือมันตีบไปเลยอะค่ะ ตีบจนไม่สามารถที่จะล้างได้ เราก็เลยถามคุณหมอว่า แล้วอย่างนี้เราจะต้องแก้ไขยังไง ซึ่งคุณหมอก็อธิบายให้ฟังว่า วิธีแก้ไขก็คือ การที่มีท่อน้ำตาตีบเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตาอักเสบ เนื่องจากน้ำตาไหลเยอะๆ แล้วก็มีคราบสกปรกทำให้มีเชื้อโรคเข้าไปในตาทำให้เกิดตาอักเสบ พอตาอักเสบเนี่ยท่อน้ำตาก็จะเกิดการบวมทำให้ท่อน้ำตาตีบได้ค่ะ คุณหมอก็เลยให้ยาในการหยอดตา ให้ไปลองหยอดตาดูก่อนประมาณหนึ่งเดือน จากนั้นก็กลับมา follow up ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ยาหยอดตานะคะ ยาหยอดตาตัวนี้นะคะ เราจะใช้ ข้างละหนึ่งหยดนะคะ หยอดเช้ากับเย็น หลังจากที่เราได้หยอดตาไปหนึ่งเดือนนะคะ ก็สังเกตว่าตาข้างซ้ายน้ำตาไหลลดลง ตาเขาดูใสสะอาดมากขึ้น จากนั้นพอครบหนึ่งเดือนเราก็พาน้องกลับไปพบแพทย์เพื่อตรวจ follow up คุณหมอก็แจ้งว่าตาอักเสบน้อยลง แต่ว่าท่อน้ำตาก็คือยังตีบอยู่เนื่องจากมันเป็นโครงสร้างของน้องแมวนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะรักษาได้เลย ก็หมอแนะนำว่าให้เช็ดตาบ่อยๆ ในเมื่อรักษาที่ต้นเหตุไม่ได้แล้ว เราก็คือต้องรักษาที่ปลายเหตุค่ะ โดยการรักษาความสะอาดรอบดวงตา มีการเช็ดตาบ่อยๆ ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ตอนนี้น้องแมวกำลังมีตาอักเสบ มีน้ำตาไหลเยอะๆ อยากจะลองหยอดตาดู วันนี้ย่าก็จะสาธิตวิธีการหยอดตาให้น้องแมวนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็คือต้องทำความสะอาดดวงตาก่อนโดยการเช็ดคราบน้ำตาออกให้สะอาดเลยนะคะ ย่าจะใช้สำลีในการเช็ดตาแบบสำเร็จรูปนะคะ มันจะเอ่อเรียกว่าผ้าเช็ดคราบน้ำตาสำหรับสัตว์นะคะ ซึ่งตัวนี้มันสะดวกไม่ต้องพกสำลีบ่อยๆ แล้วก็เช็ดได้สะอาดด้วยค่ะ มันจะเป็นลื่นๆแล้วก็มีฟองนิดหน่อยค่ะ ซึ่งย่าใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่า ทำให้ตาเนี่ยเช็ดได้สะอาดมากๆ คราบสีเหลืองก็หายไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าสะดวกที่จะใช้น้ำยาแบบไหน ค่ะ ตอนนี้ก็คือเช็ดตาสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ซับตาให้แห้งด้วยทิชชู่เนาะ ตอนนี้ก็คือตาสะอาดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหยอดตากันเลยค่ะ เราจะจับน้องนอนหงาย แล้วก็ เปิดเปลือกตาออกหยดลงไปหนึ่งหยดนะคะ มันจะดูแสบๆหน่อยนะคะ หลังหยอดน้องเขาก็จะหลับตากระพริบตา แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวสักพักน้องก็จะสามารถลืมตาได้ปกติค่ะ สำหรับน้องแมวของเพื่อนๆคนไหนมีน้ำตาออกเยอะ ก็สามารถที่จะพาแมวไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลสัตว์หรือว่าคลินิกก็ได้ค่ะ สรุปปัญหาของน้อง Ferni นะคะ ตาด้านขวาก็คือท่อน้ำตามีขนาดเล็ก สามารถล้างท่อน้ำตาได้ น้ำตาจึงไหลลดลง ส่วนตาด้านซ้ายก็คือมีตาอักเสบค่ะ ทำให้มีท่อน้ำตาตีบ ส่วนเรื่องตาอักเสบนะคะ ก็คือเราใช้ยาหยอดตา แต่ไม่ได้หายขาดค่ะ ก็สามารถกลับมาเป็นได้อีก เพื่อนๆก็ลองสังเกตตาของน้องแมวดูนะคะ ถ้าหากมีน้ำตาไหลมากผิดปกติอาจจะต้องพาน้องไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็ดตาทำความสะอาดตาให้น้องบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้โรญ่าก็ขอฝากข้อมูลดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ โรญ่ากับน้องเฟอร์นี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ